ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว คนเราเกิดมาแต่ตัว ตายไปก็เอาอิหยังไปบ่ได้จ้า จ้ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีและก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของ Ammy เนาะค่ะเนาะ ที่เกริ่นจั่งซี้ก็คือมื้อเช้านี้เนาะค่ะเนาะ ได้ยินข่าวจากน้องสาวจ้ะ เพิ่นบอกว่าลุงของเพิ่นเนาะค่ะ ก็คืออ้ายของสามีค่ะ ได้เกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หมอก็ซ่อยชีวิตไว้บ่ได้ค่ะ ไปแบบกะทันหันเนาะค่ะ เรื่องจั่งซี้ก็เฮ็ดให้ Ammy ฉุดขึ้นมาได้ว่า โอ้ ชีวิตคนเฮานี่มันบ่แน่บ่นอนเนาะค่ะเนาะ เห็นกันอยู่ยกๆ เนาะจ้ะเนาะ Ammy ก็เคยเห็นเพิ่นเทื่อเดียวหนึ่งจ้ะ แล้วก็เพิ่นก็เป็นคนทางอุบลเนาะค่ะเนาะ Ammy ก็รู้จักคร่าวๆ แค่ว่าเป็นคนอุดร คนอุบลเนาะ เพิ่นก็หน้าที่การงานก็ใหญ่อยู่จ้ะ ก็สิเป็นที่รู้จักของคนเนาะ จั่งใด Ammy ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับชาวอุบลที่เสียบุคคลดีๆ ผู้นี้ไปแบบกะทันหันเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเพิ่นเนาะค่ะ Ammy เคยเห็นเพิ่นเทื่อเดียวเนาะค่ะ ตั้งแต่มางานแต่งของน้องสาวเนาะ ประมาณ 2-3 ปีก่อนได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ Ammy ก็ช่วงนั้นก็อยู่เมืองไทยก็ได้จัดพิธีแบบน้อยๆ เนาะจ้ะ บ่มีไผฮู้จักหลายดอกเนาะ ก็ครอบครัว Ammy ก็จัดงานขึ้นมาแล้วก็โทรเอาญาติพี่น้องมาเฮ็ดแบบเร็วๆ นะแม่ค่ะ ก็เพิ่นก็ได้มาแล้วก็มีสัมพันธไมตรีที่ดีเนาะค่ะเนาะ ก็เห็นว่าเพิ่นเป็นคนดีคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มารยาท การสื่อสาร การเว้าอิหยังก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดีเนาะค่ะ ก็ขอชื่นชมเพิ่น แต่ว่าก็มื้อนี้ได้ยินข่าวจั่งซี้ก็เสียใจอีหลี เบิดคำสิเว้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เพิ่นก็สิได้ประกอบพิธีฌาปนกิจศพประมาณวันอาทิตย์นี่ละ น้องสาวบอกเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็คือได้รับข่าวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ สดๆ ร้อนๆ เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะ ชีวิตคนเฮามันบ่แน่บ่นอนอีหลีเด้พี่น้อง คันเป็นญาติพี่น้องเฮาเด้ เฮาสิรู้สึกจั่งใด Ammy ละบ่อยากคิดเลย บัดนี้แฮ่งเป็นห่วงยายค่ะ ยายแฮ่งเฒ่าก็คิดหลายเด้ บัดนี้แม่อีกเด้ สิเป็นจั่งใด คันเกิดอิหยังขึ้นมากับครอบครัวเฮาแล้ว เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ นี่ล่ะค่ะ อยากซ่อยเหลือหยังก็ซ่อยหยังบ่ได้หลายพี่น้อง อยู่ก็อยู่ไกล กะการงานก็จั่งซี้แหล้ว คันเกิดอิหยังขึ้นมา โอ้ย ก็คิดยากอยู่เนาะ เฮ้ย เว้าไปก็เมื่อยอีกละค่ะ เรื่องเจ้าของบ่ทันวาย เรื่องทางครอบครัวทางนั้นก็เกิดขึ้นมา ให้ได้คิดหลายเนาะค่ะเนาะ คันบ่เกิดเรื่องจั่งซี้ก็ Ammy ก็บ่ทันได้คิด ก็ยังหลงระเริงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตามธรรมชาตินั่นล่ะ แต่ว่ามันก็บ่แน่บ่นอนเนาะ ชีวิตคนเฮา Ammy ก็เว้าอยู่ยกๆ ตอนนี้ก็บ่แน่บ่นอนเนาะ มื้ออื่นเช้าสิตื่นขึ้นมาบ่นั่นล่ะ เท่านั้นล่ะเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็นี่ล่ะค่ะ ก็คิดว่าเฮาพยายามเฮ็ดอิหยังให้มันดีที่สุดในทุกๆ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ Ammy ก็พยายามตั้งใจทำงานเก็บเงินไว้เนาะค่ะเนาะ คันเกิดว่าเป็นหยังมาก็อาจจะมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งไว้ให้ญาติพี่น้อง ให้สามี ให้แม่ ให้พ่อ แบ่งกันใช้เนาะค่ะเนาะ ส่วนตัวเจ้าของนี่ก็คือบ่อยากได้ บ่อยากคิดหยังหลายดอกค่ะ ซุมื้อนี้ก็บ่ได้ซื้อ บ่ได้อิหยังมากมาย ก็ใช้แบบ น้องแมวมา สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ ไหนมานี่สิ โอ้ย อยากกลับบ้านวะ สงสัยอยากขึ้นบ้านแล้วจ้า เดี๋ยว Ammy สิได้ไปเปิดประตูบ้านให้เพิ่นอยู่จักหน่อย นี่ล่ะค่ะ เว้ามาฮอดเรื่องนี้ก็บ่ได้เตรียมตัวหยังเนาะค่ะเนาะ ก็ที่เฮ็ดได้ก็คือเก็บเงินเก็บทองไว้ให้ทางบ้านเท่านั้นล่ะพี่น้อง เพราะว่า Ammy ก็บ่ทันได้มีหยังเป็นชิ้นเป็นอัน งานก็คือว่าแหละ ตอนนี้ก็มาตกงานอีก แฮ่งคิดไปอีกเนาะ สิเอาจั่งใดต่อ แต่ก็พยายามทำใจเนาะค่ะเนาะ ว่าคันเกิดอิหยังขึ้น อย่างน้อยเฮาก็มีเงินเก็บก้อนหนึ่งไว้ให้ทางญาติหรือว่าผู้ที่เหลืออยู่เอาไว้ใช้ต่อชีวิตไปต่อเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็มาเว้ามาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ Ammy ก็รู้สึกเสียใจอีหลีเนาะค่ะเนาะ ก็อยากฝากคลิปนี้ไปฮอดชาวอุบล แล้วก็ญาติๆ พี่น้องของเพิ่น คันได้เบิ่งคลิปนี้ก็อยากให้ฮู้ว่า Ammy อยู่อิตาลีก็แสดงความเสียใจไปฮอดเพิ่น แล้วก็คิดฮอดคิดถึงซุคนเนาะค่ะเนาะ ทางนั้น ทางที่เคยเห็นหน้ากัน แล้วก็บ่เคยเห็นหน้า ก็อยากไปหาอยู่จ้า คันมีโอกาสก็สิได้แวะไปหาอยู่เด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะค่ะ จากหนึ่งกำลังใจ ส่งกำลังใจไปหาไทยอุบลเนาะค่ะเนาะ จ้า สำหรับมื้อนี้ Ammy ก็ค่ำแล้วพี่น้องเนาะ สิได้ขึ้นบ้านขึ้นซ่องเนาะจ้า มาเว้านำกันส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอแสดงความเสียใจอีหลีจ้า จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เพื่อนๆ ที่มาติดตามรับชมคลิปของ Ammy เนาะค่ะเนาะ มื้อหลังมีหยังมาเว้าสู่ฟังก็ จั่งมาเว้ากันต่อเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ